มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เชียงใหม่แผ่นดินไหวขนาด 4.1 ริกเตอร์ เผยสั่นสะเทือนแรงมากค่ะ เมื่อเวลา 4:36 น.ของวันที่ 20 ตุลาคม 2565 ศูนย์ตรวจสอบการเกิดแผ่นดินไหวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ รายงานว่าเกิดแผ่นดินไหว 4.1 ริกเตอร์ ศูนย์กลางตำบลแม่คือ อำเภอดอยสะเก็ด ลึก 2 กิโลเมตร การสั่นประชาชนรับความรู้สึกได้ในหลายอำเภอ ทั้งอำเภอเมือง อำเภอสันกำแพง อำเภอสารภี อำเภอหางดง อำเภอสันป่าตอง อำเภอแม่วาง และอำเภอแม่ออน เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีเขตติดต่อที่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้รับความรู้สึกเช่นกันนะคะ ยังไม่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้น โดยชาวบ้านอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยนะคะว่ารู้สึกการเกิดแผ่นดินไหวช่วงเวลา 4:36 น.รู้สึกว่าบ้านสั่นๆประมาณ 2-3 วินาทีแต่ไม่มีอะไรเสียหาย ส่วนชาวบ้านในอำเภอเมืองเชียงใหม่เหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่ไปเฝ้าตู้ ATM ที่กรุงไทยเพื่อรอการกดจองหวยเปิดเผยนะคะว่าแรงสั่นสะเทือนรับความรู้สึกได้โดยพากันตื่นเต้นแล้วก็วิจารณ์ในหมู่พ่อค้าแม่ค้าที่จองหวยค่ะ ด้านฝ่ายจัดการความปลอดภัยเขื่อนและอาคารชลประทานส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 1รายงานสภาพความมั่นคงของตัวเขื่อนต่อแรงแผ่นดินไหวอยู่ในสภาวะปกติปลอดภัยทั้งสองเขื่อน เขื่อนแม่กวงอำเภอดอยสะเก็ดและเขื่อนแม่งัดอำเภอแม่แตงอย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ออกสำรวจความเสียหายของการเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ